วันนี้ผมก็จะมาลงคลิป Minecraft นะครับโอเค แบบโอเคเพื่อนผมขอมานะครับ ช่างเถอะเราลงไว้เถอะมันก็เหมือนกันนั่นแหละโอเคไป skin ผมก็บอยโลนะครับ เข้าเซิร์ฟเดิมครับ บอยโลซ่านะครับ ชา อันนี้ผมเล่น Minecraft 0.16.2 ครับโอเค ไป เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ไก่ออกมาได้ไง ไก่ตอนนี้ไก่หลุดจากกรงครับโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไก่มันมายังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่น่าเลยไก่ พี่เขาแท็กเฟซไหมครับช่าง เราลงคลิปต่อ โอ้ยไก่ ได้ค่าก่อนครับ ก็ถามว่าดาบชาร์จเลเวล100มาจากไหนก็ อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าไม่เชื่อนะครับโอเคงั้นผมไม่บอกดีกว่า ถ้าอยากรู้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าวิวนี้มีการแชร์ต่อนะครับผมจะเริ่มทำคลิปต่อนะครับ อันนี้ผมขอเริ่มนะครับ PE ที่1เลยโอเคไป เอาลืมปิด เอ้ยเดี๋ยว โอเค เฮ้ยจึ๊บ ดี ลง โอเค อันนี้ก็ เพชรนะครับ ตอนนั้นเพื่อนผมจอยครับเพื่อนผมเล่นอมตะ มันเอาของมาใส่อันนี้ก็น้ำยาโอเค ไป กลับห้องก่อนโอเค เฮ้ยเดี๋ยว วิวมาจากไหนเนี่ย2,000โอ้โห โอ้โหดีไม่เหมือนกันครั้งที่แล้วผมไปลงเหมืองนะครับ ก็ได้เอาเพชรมาครับโอเค เก็บของเร็วเก็บ เอ้ยโอเคไป คลิปนี้เดี๋ยว ไปอันนั้นก่อน เดี๋ยวไปคลิปนี้ผมจะไปขุดไม้นะครับ โอเค ขวานนี้ไม่ถึงเวล100ครับขวานนี้ก็ ขวาน ยังไงไม่รู้โอเคช่างเถอะตัด แต่มันตัดได้เร็วครับ แต่มันไม่ใช่เวล100ครับ โอเค บางคนอาจก็ถามว่าทำไม ไม่ใช้ไอ้ตัวเป็นลูกศรแบบยิงปืนนะครับก็ ไม่ใช้ผมถนัดแบบวงกลมอย่างนี้นะครับ อันนี้ลงคลิป มาได้นะครับเอาให้เพื่อนดูแต่ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เยอะก็จะลงต่อนะครับ ผมรู้ว่าต้องมีคนติดตามผมอยู่ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเชื่อสิเดี๋ยวเพื่อนผมจะคอมเมนต์มาชื่อคอปเตอร์นะครับโอเค มันเป็นนัก cast เกมเหมือนกัน แต่คนละรุ่นกับผม มันต่ำกว่าแต่ผมโหดกว่า ดูไว้เป็นตัวอย่าง โอเค คอปเตอร์มันกากนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข้าวผมจะลงในคอมนะครับเล่นเป็น hardcore ไปเลยโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น hardcore คนดู แต่คราวนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เฮ้ย drop แอปเปิลเฮ้ย ตกใจหมดเลย โอเค กี้ก็ตกใจไปหน่อยครับลุงข้างบ้านแกล้งโอเค หัวใจหายหมดเลย ไปวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย ไข่เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเอ๊นะเข้า โทษที ครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งดี เดี๋ยวก่อนใครเจอใช่ไหมไอ้ไก่ฮะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลงไปฆ่าหมดเลย ลงไปลงไปลงไป เยอะเยอะเยอะ เอาขึ้นยากนะสิเฮ้ยไม่เป็นไรฆ่าไก่หมด โอเคฆ่าไก่ ปะโถอย่าเก็บมาสิเหลืออีกหนึ่งตัว ทุบกระจกทิ้งครับเดี๋ยว จะทำใหม่ โอเคไป นี่ทุบออก เดี๋ยวไปดูไข่ที่เราเคยเก็บไว้ครับ นี่เท่าไหร่อ๋อ เท่านี้โอเค โอเค ไป ลงมาก่อน ต้องการ diamond ครับนี่ diamond นี่5 6โอเคเอา6ไป เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบางคนอาจจะถามว่าทำไมลงคลิปน้อยเดียวก็ ยุ่งอยู่นะครับ เดี๋ยว ยุ่งมากเลยเอาจริงๆนะครับยุ่งมาก ประตูอัตโนมัตินี่ก็เปิดยากเหลือเกิน โอเคครับ ก็ part นี้ไว้แค่นี้นะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันหน่อย บอกพี่มาเลย เดี๋ยวจัดไปให้ จะเอายังไง อย่างนั้นอย่างนี้จัดมา อย่าให้เสียครับ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ลามันชอบกินอันนี้ โอเค โอเคครับ โอเค อ๋อ ลืมไปไม่มีอันมา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวลงไง อ๋อ ทำออกมา โอเค อยู่ในนี้ โอเคครับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็